สวัสดีครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกม The Great ICESCAPE ให้ดูนะครับผมของค่าย PG นะทุนเฮียก็มีอยู่ หกหมื่นแปดพัน นะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแตกอยู่ด้วยนะครับผม แต่เฮียไม่สามารถบอกได้นะว่าแตกช่วงกี่โมงนะครับ ถ้าอยากรู้เนี่ย add ไลน์กลุ่มไปดูกันเอาเองนะครับผมโอเคครับก็ทุนเฮียมีอยู่ หกหมื่นแปดพัน นะก็จะ bet ตาละ สองร้อยห้าสิบ นะครับผมไม่ต้อง bet เยอะตามเฮียนะมีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากนะครับผมไม่ต้อง bet เยอะเท่าเฮียก็ได้นะไปกันเลยครับผมว่าไงครับรอบแรกมีเข้าหรือเปล่าไม่มีรอบสองว่าไง รอบสองยังไม่เข้ารอบสามว่ายังไงครับยังไม่ออกรอบสี่ว่ายังไงอ่ามาก่อน หนึ่งพัน ครับสวยงามมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีไม่เป็นไรครับผมไม่มีไม่เป็นไรนะเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นไม่ต้องใจร้อนนะครับใจเย็นๆนะค่อยๆหมุนไปก่อนนะไม่ใช่เข้าเข้ามาอยู่มันจะแตกเลยนะครับผมไม่ใช่นะต้องรอไปก่อนนะครับอ่าไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผม ค่อยๆหมุนไปว่ายังไงยังไม่มีเข้าเลยนะช็อตเนี้ย มาหน่อยครับมาหน่อยเงียบอยู่เงียบอยู่นะ เออห้าสิบบาทก็ยังดีครับผมว่าไงมีไหมมีไหมไม่มีไม่เป็นไรครับผมไม่มีไม่เป็นไรหมุนไปแล้วก็หมุนไปมีหน้าที่หมุนก็หมุนไปนะมีหน้าที่หมุนก็หมุนไปครับผม ยังไงยังไงครับมีเข้าไหมมีเข้าไหมยังไม่เข้ายังไม่เข้าครับผมยังไม่ออกครับยังไม่ออกนี่ก็ยังไม่มีครับผม ยังไม่เข้าครับ ยังไม่ออกเฮ้ยเงียบไปหรือเปล่าเงียบไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่เฮียว่ามันต้องออกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาแตกของมันด้วยนะไม่ออกก็ไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอไปก่อนนะเล่นรอไปครับผม อ่าค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไปนะหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่มียังไม่มี ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าครับผม ยังนิ่งอยู่ เออห้าสิบบาทก็ยังดีครับผม ยังไงมีอีกไหมเออมีอีกพันเจ็ดมันต้องอย่างนี้ครับผมมาต้องมาแล้วต้องมาแล้วเออมาอีกสองร้อยห้าสิบสวยงามครับผมมาสองพันแล้วนะเข้า feature นะครับผมว่าไงรอบแรกว่าไง รอบแรกว่ายังไงครับผมโบนัส respin นะมาแล้วครับผมปึ๊บรอบแรกไม่มีครับผม เออหกสิบบาทครับคูณสองเป็นหนึ่งร้อยยี่ครับผมมีอีกไหมมีอีกไหมเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไม่มีครับผมไม่มี ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ได้มาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะผมมาเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วไปกันต่อครับผมไปกันต่อนะไปกันเรื่อยๆครับผมออกง่ายบอกเลยออกง่ายเกมนี้มาแน่นะครับผมมาแน่นอนปึ๊บแต่อีกหนึ่งรอบครับผมว่ายังไงยังไม่มีครับผมไปกันต่อครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่มีครับผม นิ่งอยู่นิ่งอยู่ เออมาก่อนสี่ร้อยมาก่อนสี่ร้อยครับผมว่าไงยังไม่มานะค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไปครับผมมาก่อนแปดร้อยครับมาสวยมาสวยว่าไงมีอีกไหมเออมีอีกหนึ่งร้อยครับผมต้องมาแล้วต้องมาอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งอือไม่เข้านะไม่เข้าไม่เป็นไรครับผมไม่เข้าก็หมุนไปไม่เข้าก็หมุนไปว่ายังไงครับเออห้าสิบบาทก็ยังดีถือว่าเข้าอยู่ห้าสิบบาทถือว่าเข้าอยู่แต่ก็ไม่เข้าโบนัสนะ ไปหมุนไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆไปนะว่ายังไงอะ ว่ายังไงยังไม่ออก ยังไม่มาครับผม เออมาก่อนห้าสิบนะยังไงมีไหมไม่มีไม่เป็นไรครับผมไปกันเรื่อยๆหนึ่งร้อยครับมาก่อนหนึ่งร้อยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอยู่อีกสองพันมาสวยครับผมช็อตนี้ว่าไงต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วโอ้โหนิดเดียวนะยังไม่เข้านะทุกคนแอบเสียดายหน่อยๆนะครับผมไม่งั้นเข้า feature อีกแล้วนะ ไปกันต่อไปกันต่อครับผม ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะยังไม่มีครับผมนิ่งอยู่นิ่งอยู่ครับว่ายังไงเฮ้ยนิ่งไปหรือเปล่า เออมาก่อนร้อยหกสิบครับผมว่าไงมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีนะ ไม่มีก็หมุนไปครับผม เออหนึ่งพันมาสวยมาสวยมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีครับผม ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะเดี๋ยวมันก็แตกของมันเองนะครับผมมีหน้าที่หมุนก็คือหมุนไปนะ ไปครับผม ยังไม่ออกยังไม่ออกอ่าห้าสิบบาทห้าสิบบาทผมมีอีกไหมมีอีกไหมอืมไม่เข้าได้ยังไง ยังไม่ออก ยังไม่มี ยังไม่มาครับ เฮ้ย นิ่งไปหรือเปล่า ค่อยๆไปนะ ตอนนี้เฮียก็หมดไปหลายบาทอยู่หมดไปหมื่นหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงออกเออมาพันหกครับสวยงามครับผมจังหวะนี้ต้องมีเข้าแล้วเออสวยงามครับผมเรียบร้อยเข้า respin อีกรอบนะมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วยังไงยังไง ยังไงครับผมโบนัส respin ช็อตนี้ว่ายังไงครับเปิดมาร้อยยี่ครับผมคูณสองไปเป็นสองสี่นะเปิดมาคูณสองเป็นสองสี่นะครับผมเก็บไว้เก็บไว้นะอืมมาอีกห้าร้อยคูณสองเป็นหนึ่งพันนะครับผมอ่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ครับหมุนต่อหมุนต่อครับผมยังไม่เข้า respin ไปอีกหนึ่งรอบว่าไงมีเข้าไหมเออมีอยู่อีกร้อยยี่ครับผมเป็นสองสี่นะสวยงามครับผมสวยงามครับเออคูณสามไปแล้วนะมาอีกได้ไหมมาอีกได้ไหมอืมมาอีกหกร้อยยี่คูณสามเป็นพันแปดนะครับมา เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับผมมี respin เพิ่มมี respin เพิ่มว่าไงอืมอีกแปดสิบคูณสามครับผมจังหวะนี้อีกสองสี่นะอ่ามาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอืมสามร้อยคูณสามเป็นเก้าร้อยครับผมสวยงามสวยงามครับผมไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเอออีกร้อยห้าสิบคูณสามไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะอ่ามาครับผมค่อยๆมาค่อยๆมานะอ่าใช้ respin ไปหนึ่งรอบว่าไงมีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับผม ไม่มีแล้วนะได้มาเจ็ด พันสี่ร้อยสิบบาทนะครับผมก็ยังไม่คุ้มนะก็ยังไม่คุ้มนะเดี๋ยวเฮียจะเพิ่ม bet เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกัน ไปกันเลยครับผมไปรอดูกันนะไปรอดูกันนะว่ายังไงว่ายังไงครับผมจะออกหรือเปล่าจะออกหรือเปล่าครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้าครับผม ยังไม่มาครับ นิ่งอยู่ครับผมนิ่งอยู่อืมนิ่งอยู่ ยังไม่ออกยังไม่ออก ไม่เข้าครับผมไม่เข้า เออหกร้อยครับผมหกร้อยครับยังไงมีอีกไหมมีอีกไหมอืมมีอีกหกร้อยครับผมเป็นพันสองอย่างนี้ต้องมีอีกแล้วอืมมาอีกหนึ่งพันห้าสิบบาทมาอีกแล้วครับทุกคนมารัวๆครับเริ่มมาแล้วบอกแล้วว่าของจริงนะบอกแล้วว่าของจริงนะโบนัส respin เข้าอีกแล้วนะครับผมว่ายังไงรอบแรกเปิดมาสามร้อยหกสิบคูณสองเป็นเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบครับผมสวยงามก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ครับผมอ่าไปกันเรื่อยๆไว้หกร้อยคูณสองเป็นพันสองนะครับเออมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นครับทุกคน เออตอนนี้คูณสามไปแล้วนะว่าไงอืมสามร้อยหกสิบคูณสามเป็นหนึ่งพันแปดสิบนะครับอืมมารัวๆมารัวๆเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอืมสามพันคูณสามช็อตนี้มาครับผมเก้าพันนะเรียบร้อยครับผมตอนนี้กำไรแล้วนะครับตอนนี้กำไรแล้วนะยังไงครับผม เก้าพันหกคูณสามครับช็อตนี้แตก สองหมื่นแปดพัน ครับทุกคนโอ้โหมาแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรคุ้มครับตอนนี้กำไร สองหมื่น นะตอนนี้กำไร สองหมื่น นะ อ่าได้เรื่องนะครับผมสุดยอดครับผมมาเรื่อยๆมาแบบมาเรื่อยๆครับผมโอ้โหแตกจนลิ้นพันกันคูณสี่เท่าไหร่อีกหมื่นแปดครับทุกคนโอ้โหตอนนี้เฮียมีอยู่หนึ่งแสนหนึ่งแล้วนะโอ้โหมาจนได้นะครับผมมาจนได้นะโอ้โหมารัวๆมารัวๆครับผมในที่สุดก็เข้าในที่สุดก็เข้าครับผมเออ respin อีกสองรอบว่าไงยังไงครับผมจะแตกเท่าไหร่จะแตกเท่าไหร่ครับ จะแตกถึงแสนหรือเปล่าจะแตกถึงแสนหรือเปล่านะโอ้โหแจ็คพอตรางวัลใหญ่นะแตกถึงแสนเนี่ยโอ้โหอ่า respin ไปหนึ่งรอบครับผมว่าไงอ่ารอบสุดท้ายครับผมว่าไงมีไหมไม่มีนะครับผมดูกันเอานะได้มาเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหแตกจนได้นะครับหกหมื่นหกพันแปดร้อยสิบบาทนะนี่ของจริงนะครับไม่ได้โม้นะแตกมาหกหมื่นนะครับเฮียก็มีกำไรมาเท่าไหร่เนี่ย สี่พันห้าพันกำไรประมาณห้าพันเลยนะทุกคนกำไรประมาณห้าพันเลยนะครับมาถ้าเกิดว่าเฮ้ยกำไรห้าหมื่นกำไรห้าหมื่นพูดผิดกำไรห้าหมื่นเลยนะครับผมมาถ้าอยากรู้ช่วงเวลาแตกแบบนี้นะครับก็ add ไลน์กลุ่มเข้ามาคุยกันได้นะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม